ประวัติความเป็นมาของ พระพังพระกาฬนะครับที่ คุณกำจร เอาต้นแบบให้ผม และ พังพระกาฬในประวัติ ในตำนานเมืองนครอันนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่ในที่ผมเขียนเป็นเรื่องที่พวกคนลาวที่ถูกกวาดต้อนมาเป็นเชลยศึก สมัยกรุงศรีอยุธยาแล้วก็ มานำเรื่องมาเล่ามาเขียนจนกระทั่งไอ้พวกนครเอามาใส่ไว้ในตำนานมันไม่ใช่เป็นตำนาน สมัยที่ พระเจ้าฟ้างุ้ม พระเจ้าฟ้างุ้มลูกชายของพระเจ้าฟ้าผีเลยเนี่ยหนีอพยพหนีไปอยู่กับ กษัตริย์เขมร แล้วก็ได้ลูกสาวกษัตริย์เขมรขึ้นมาพ่อตาก็อุดหนุนให้ไปโจมตีประเทศลาวกลับคืนในสมัยพระเจ้าอู่ทองนี่เองพวกนี้ ไปโจมตีเมือง เมืองเชียงทองท่านก็เรียกเมืองไผ่หนามปก ต้นไผ่ล้อมเมืองเอาไว้ เนี่ยก็จนกระทั่งกลายมาเป็น พังพระกาฬนั้นไม่ใช่ แต่พังพระกาฬในในประวัติศาสตร์ศรีวิชัย อันนี้เป็นเรื่องที่ ยิ่งใหญ่น่าสนใจเพราะ ผมจับความที่จตุคามก็บอกว่า พระพังพระกาฬไม่ได้สร้างมาพันกว่าปีแล้ว ให้มันสร้างขึ้นมาใหม่ ไอ้คำว่าพันกว่าปีย้อนหลังไปพันกว่าปี ไปตรวจดูตรงกับสมัยไหน พันกว่าปีตรงกับสมัยศรีวิชัยครับ ตรงกับสมัยศรีวิชัยในรัชกาลของ พระเจ้าศรีจุฑามณีวรมเทวะ เป็นกษัตริย์ศรีวิชัยมหาราชองค์ใหญ่ที่ ไม่มีในประวัติศาสตร์ไทย พระเจ้าจุฑามณีวรมเทวะพระองค์นี้ แผ่อำนาจไปทั่วสุวรรณภูมิ พระองค์ได้สร้างพระอารามหลวงขึ้นใน กรุงศรีวิชัย แล้วก็ส่งทูต ไปยัง ประเทศจีน ในสมัยจักรพรรดิเอี้ยนปิงแห่งราชวงศ์ซอง ราชทูตศรีวิชัยกราบทูลว่า พระเจ้าศรีจุฬามณีวรมเทวะได้สร้างพระอารามหลวงขึ้นเพื่อสวด มนต์ถวายพระพรให้จักรพรรดิจีนมีพระชนมายุยืนหมื่นปี ก็ขอพระราชทานนามว่า นามวัดอันนี้ว่าวัดให้จักรพรรดิจีนพระราชทานนามวัด แล้วก็ขอระฆังมาประจำพระอารามหลวง ให้ขอระฆังมา จักรพรรดิจีนก็อนุญาตทรงมีบรมราชโองการโปรดเกล้า พระราชทานนามวัดว่าเชงเทียนวันชู่ แปลว่าหมื่นปีจากสวรรค์ แล้วก็พระราชทาน ระฆัง มาประจำวัด สำหรับตีถวายพระพร ผมพาพวกเรา ลงไปปากใต้เมื่อวันที่สี่เมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดปีที่แล้วไปเนี่ยไปดูเนี่ยครับ ระฆังระฆังของจักรพรรดิเยี่ยงปิง ท่านพุทธทาสภิกขุท่านเป็นชาวเมืองชยา ท่านเป็นคนรักบ้านเมืองรักประวัติศาสตร์ ท่านก็มีเมื่ออ่านประวัติศาสตร์จีนเจออย่างนี้ท่านก็ไปเที่ยวค้นหา ระฆังที่เจอที่ วัดร้างเมืองชยา แล้วนำมาเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑ์ เมืองชยา ไอ้กรมศิลปากรมันไม่ได้สนใจสนใจที่สืบหาอะไรต่อนะครับทิ้งไว้อย่างนั้นผมพาพวกเราไปไปดู ว่า อยู่จริงไหม แล้วก็ไปสัมผัส ระฆังศักดิ์สิทธิ์ของจักรพรรดิเยี่ยนปิงด้วยมือตนเอง เนี่ยไปกัน กรมศิลปากรนอกจากไม่เอาใจใส่ไม่รู้แล้ว นักวิชาการกรมศิลปากรยังเขียนประวัติศาสตร์ว่าเมืองหลวงศรีวิชัยอยู่ที่ปาเลมบัง เกาะสุมาตราของประเทศอินโดนีเซีย เรื่องมันเขียนออกมา ถ้าหากว่า เมืองหลวงศรีวิชัยอยู่ที่เมืองปาเลมบังบนเกาะสุมาตราแล้วระฆังนี้มาอยู่ที่นี่ได้ไง มาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ผมก็หมั่นไส้ ไอ้พวกศิลปากร ผมไม่ได้เอาหนังสือมานะครับ ผมก็เขียน เรื่อง ศรีวิชัยวิพาท บทความเรื่องศรีวิชัยวิพาทเพื่อยืนยันว่า เมืองหลวงมาจากอาณาจักรศรีวิชัยอยู่ที่เมืองชยา เนี่ยอยู่ที่พบอันนี้เลยนะพบระฆังนี้เลย โดยมีหลักฐานของประวัติศาสตร์จีนสนับสนุน ก็คือหมายมีแผนที่ มีแผนที่ของจักรพรรดิจีน ในสมัยราชวงศ์ซ้องเขาจะบอกเลยว่า ไอ้ศรีวิชัยอยู่ที่ไหน ปรากฏว่าศรีวิชัยมันอยู่ ในภาคใต้ของประเทศไทยเหนือเส้นศูนย์สูตร มันมีเส้นศูนย์สูตรใน แผนที่สมัยใหม่ของจีนนะครับ ไอ้ส่วนเมืองปาเลมบังของอินโดนีเซีย อยู่ใต้เส้นศูนย์สูตรสามองศา หลักฐานทางภูมิศาสตร์นะครับเถียงไม่ได้ ใต้เส้นศูนย์สูตรเหนือเส้นศูนย์สูตรเนี่ย ไม่มีทางเถียงแต่นักวิชาการกรมศิลปากรมันยัดเยียดไปที่นู่น ผมเลยประชดพาไปที่นี่ไปดู แล้วประวัติศาสตร์จีนที่หลวงจีนที่จริงเขียนไว้ บอกว่าท่านลงเรือของลงเรือกำปั่นของ พ่อค้าชาวเปอร์เซีย ออกเดินทางจากเมืองกวางตุ้ง มาถึงกรุงศรีวิชัย โดยอาศัยลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือคือลมหนาวครับ ใช้เวลา ยี่สิบ วันจาก เมืองกวางตุ้งถึงเมืองศรีวิชัย ถ้าหากว่าเมืองปาเลมบังเป็นเมืองหลวงศรีวิชัยสองเดือนก็ยังไม่ถึง ระยะทางมันไกลมากไปไม่ถึง โดยระยะทางก็ผิดและที่สำคัญก็คือ การเดินเรือในสมัยโบราณจากเมืองกวางตุ้งจะไปเมืองปาเลมบังของ คนเกาะสุมาตราจะอาศัยลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือไม่ได้ มันจะต้องไปโดยลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ มันผิดหมดมันเขียนผิดหมดมันละเลงทำประวัติศาสตร์เราป่นปี้หมดครับ เนี่ยเราก็ไม่พอใจเราก็เขียนประวัติศาสตร์ของเรา นี่เทพเทวาลัย จตุคามรามเทพของผมที่จะสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ เนี่ยมันเดินเราพี่กุมหัว ไม่ทำแต่พระนะครับสร้างประวัติศาสตร์สร้างเทวาลัย นี่นะครับจะเป็นแหล่งประวัติศาสตร์ใหญ่ และผมเชื่อว่าเมื่อของเราแพร่หลายออกไป นักประวัติศาสตร์นักโบราณคดีทั่วโลกจะเดินทางมาดูมาศึกษา เราเขียนผิดหมด ก็มีแต่พวกเราครับนี่ผมต้องเปิดโอกาสให้ ได้มาฟังได้มารู้ความจริงเพราะไม่อย่างนั้น มันก็เขียนตามภาษามันนะกรมศิลปากร ไม่รู้ครับ ผมจะเล่าให้ฟังตอน ที่ผมทำหลักเมืองนครศรีธรรมราช รัฐมนตรีสำคัญทองสมัคร เชิญอาจารย์ จากมหาวิทยาลัยศิลปากรที่มีความชำนาญในการเขียน ประติมากรรมสามคนมา ช่วยทำหลักเมือง ผมก็บอกแนวทางว่าจะเอาแบบศิลปะศรีวิชัย เขาไม่รู้จักศิลปะศรีวิชัยนะครับ กรมศิลปากรไม่รู้จักศรีวิศิลปะศรีวิชัยก็รู้แต่ศิลปะไทย ผมบอกทำไม่ได้ผมไม่ทำศิลปะไทยมันไม่ใช่ ศิลปะไทยมันเกิดจากศิลปะศรีวิชัยศิลปะเขมรศิลปะ เนี่ยของทวารวดีมันผสมกัน ไม่ใช่ศิลปะไทยไทยไม่มี เพิ่งมาคิดเอาทีหลังมาชื่อนี้ ผมแม่ทำผมก็ทำของผมศิลปะศรีวิชัยทั้งนั้น เพราะใน หนังสือเล่มนี้ครับจะอธิบาย ให้ท่านทั้งหลายได้เข้าใจ แล้ว เนี่ยเรื่องระฆังเหล็กท่านถ้าท่านสนใจนะครับลงไปดูยังมีอยู่ที่ พิพิธภัณฑ์ชัยเมืองชัยยา นี่เป็นหลักฐานยืนยันประวัติศาสตร์เขียนไว้ชัดเจน ก็ยืนยันว่าเมืองชัยยาคือเมืองหลวงของศรีวิชัยแต่ว่ามันล่มสลายไป ต่อมาก็ย้ายไปอยู่ที่เมืองนครศรีธรรมราชย้ายไปอยู่ที่เวียงสะ จากเวียงสะย้ายไปที่เมืองนครศรีธรรมราชไม่ได้เป็นเมืองใหม่นะครับนครศรีธรรมราชไม่ได้เป็นเมืองเก่านี่ เราก็พาผมก็พาพวกเรา ไปเที่ยวไปดู ไป เพราะผมรู้ผมรู้คนเดียว คนอื่นไม่รู้ ผมรู้ว่า บ้านเกิดจตุคามรามเทพอยู่ที่ไหน นี่ไม่มีใครรู้ ผมรู้ ก็ขออนุญาตว่า ตอนไอ้พวกทำพระปลอมจตุคามรามเทพปลอมมันเจ๊งกันไปหมดแล้วมันไม่ทำแล้วเหลือแต่พวกเราที่ยังศรัทธาเลื่อมใสในจตุคามรามเทพ ก็อยากจะพาพวกเราไปเยี่ยมบ้านจตุคามรามเทพจริงๆเนี่ยหลายคนไปหลงผิด ว่า ถ้าจะขอพรจตุคามรามเทพต้องท่องคาถาอย่างโน้นอย่างนี้เป็นภาษาบาลีบอกไม่ต้องจตุคามรามเทพเป็นคนไทยพูดภาษาไทยนี่แหละ เราเคยขอสตังค์แม่ยังไงเนี่ยก็พูดอย่างนั้นแหละไม่ต้องคาถาคาถาบ้าบอตามพวกมันหรอก บ้านท่านอยู่ที่นี่ เป็นคนไทย ผมจะพา พวกเราไปเยี่ยมบ้านจตุคามรามเทพ ขอเจ้าแม่นางพญาอนุญาตเป็นเมืองต้องห้ามครับ ถ้าเข้าไปโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตจะมีอันวิบัติเป็นไปผมขออนุญาต ว่าจะพาพวกเราไปเยี่ยมบ้านจตุคามรามเทพ ท่านก็เขียนยันให้ เขียนพาสปอร์ตยัน ให้เข้าไปได้อนุญาต ก็ไปเนี่ยครับเนี่ยก็ ผมทำเป็นแฟ้ม เยี่ยมบ้านจตุคามรามเทพเยือนอารยธรรมในลุ่มแม่น้ำหลวง ตรงไหนที่อายุไม่ถึงพันปีไม่ต้องดู ของปากใต้จะต่ำกว่าพันปีไม่ต้องดู อยุธยาสี่ห้าร้อยปี สุโขทัยเจ็ดร้อยปี ไอ้นี่พันกว่าปีทั้งนั้น ไปครับ บ้านจตุบ้านเกิดจตุคามรามเทพอยู่ที่เวียงสะ อำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีแต่เดิมมันเป็นของนครศรีธรรมราชพอก็ตั้งจังหวัดสุราษฎร์ขึ้นมาก็โอนไปไว้จังหวัดสุราษฎร์เสีย อำเภอเวียงสะ ซึ่งเขาเรียกว่าบ้านซ่องบ้านซ่องเนี่ยนะครับ เป็นเมืองที่อยู่กลางหุบเขา ริมแม่น้ำ เรียกแม่น้ำหลวง รัชกาลที่หกมาเปลี่ยนแปลงใหม่เป็นแม่น้ำตาปีเนี่ย ก็พาพวกเราไปนี่ครับไป ไปเยี่ยมบ้านจตุคามนี่ท่านมาถึงแล้ว ไม่ใช่เรื่องเหลวไหล ไปเยี่ยมบ้านจตุคามกันพวกเราไปกันสองคันรถ แล้วก็ ประกาศให้รู้ว่าที่นี่แหละ ที่เมืองเวียงสะนี่แหละ ในคัมภีร์โบราณของศรีลังกา เรียกว่ากรุงสุวรรณปุระ ประวัติศาสตร์ไทยไม่มี เป็นกรุงสุวรรณปุระ เป็นบ้านเกิดของเจ้าแม่นางพญา เป็นบ้านเกิดของจตุคามรามเทพกรุงสุวรรณปุระตอนนี้กลายเป็นป่าไปหมดแล้ว เนี่ยเป็นเมืองโบราณ เวียงสะ เป็นเมืองหนึ่งนะครับที่ว่า เหมือนกับมีอาถรรพ์นะ กรมศิลปากร จะไปขุดค้น โบราณคดี ไอ้พวกคอมมิวนิสต์มันไล่ยิงไม่ไม่ตอนนั้นเป็นคอมมิวนิสต์เยอะภาคใต้มันไล่ยิงไม่ไม่ไม่ขุด ไม่ขุด พอคอมมิวนิสต์สงบจะไปขุดชาวบ้านไม่ขุด ยังเป็นเมืองลี้ลับอยู่ นี่ผมก็ไปลงไปจะพยายามจะไปเกลี้ยกล่อมก็ให้เขาขุด เพราะอะไร เราก็สร้างพิพิธภัณฑ์เก็บไว้ที่ ที่เดิมไม่เอาเข้ามากรุงเทพ แต่ว่ายังไม่ได้ดำเนินการให้เสร็จนะครับเนี่ยไปที่เวียงสา ทีนี้มัน พอไปเวียงสาแล้วบ้านจตุคามแล้วก็ ต้องไปที่นครศรีธรรมราชไปทำพิธีที่ศาลหลวง อันนี้แหละครับ เราก็ไป ไอ้เขาคา โบราณสถานของศาสนาพราหมณ์ ที่มีอายุเก่าแก่ที่สุด ในเอเชียใต้ ตั้งแต่ราวพศห้าร้อยนะเขาคาแล้วก็ไป ทำพิธีที่ศาลหลักเมือง ในวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งมันเป็น มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์ เหลือเชื่ออีกเรื่องหนึ่งนะครับ ผมกับคณะลงไปปักษ์ใต้ คุณสมชาติซึ่งเป็นเจ้าของร้านนี้ เขาก็นับถืออย่างจริงใจแต่ว่าเขาติดธุระสำคัญ ไปไม่ได้ มาขออนุญาตผมบอกผมไปไม่ได้จริงๆก็ท่านนะผมไม่เป็นไรเขาไปเที่ยวคุณจันทร์ธุระเสร็จ ผมก็ไปเลย ผมก็ไปกัน ลงไปถึงเมืองนคร ปรากฏว่า ในวันที่หก เช้ามืดคุณสมชาติโทรไปปลุกผมที่โรงแรม โทรไปปลุก ว่า เมื่อคืนเนี่ย จตุคามรามเทพ ไปปลุกเขา ไปปลุก แล้วให้สั่งให้เอามีด นี่มีดอย่างนี้ครับมีดมีดอย่างนี้ มีดจตุคามรามเทพอะไรดำด้ามงาช้างเล่มใหญ่ เนี่ยมีดประจำตัวจตุคามรามเทพที่ผมสร้างขึ้นเขาบอกเนี่ยยาวให้สักศอก ยาวสักกระสอบ ที่ทำขึ้นมาอย่างนี้ ให้เอามีดนี้ลงไป แล้วก็ผ้ายัน ผ้ายันหนุมาน สีดำผืนใหญ่ลงไปด้วย ลงไปทำพิธีที่นั่น คุณสมชาติก็ตาลีตาเหลือขับรถมาทั้งคืน ไปถึงเช้ามืด ผมก็ไปรอที่หลักเมืองนะครับ เพื่อทำพิธี พอได้เวลาก็ เนี่ยจะเนี่ยมีดเลยมั้ย คนละเล่มงานนี้ มันสีขาว มันขาวไปมันเลยวางเนี่ยเนี่ยสีขาว วางไว้ในถาด ทำพิธีกันพวกเราอยู่เต็มเลยครับศาลหลักเมืองเนี่ยอยู่เต็มเลย ก็ถ่ายรูปกันใหญ่ ถ่ายรูปกัน เจ้าแม่นางพญาก็ขอให้คุณสมชาติ ช่วยหาเงินมาสร้างพระเหรียญพระปิดตาพังพระกาฬ รุ่นใหม่ขึ้น ให้ผมเป็นผู้ออกแบบย้ายเหมือนรุ่นก่อน ผมก็บอกว่าถ้าจะให้คุณสมชาติสร้างเหรียญพระพังพระกาฬเนี่ย ไม่ต้องบอกให้เขามา ขับรถมาดึกดื่นค่ำคืนลำบากเดือดร้อนขนาดนี้หรอก บอกผมมาแล้วผมบอกเขาก็ทำให้ ก็บอกไม่ได้ มึงจะไปบอกนั่นก็ไม่ได้ ต้องมาทำที่นี่อย่างเดียวและทำเวลานี้เนี่ยตามฤกษ์ที่มึงกำหนดต้องทำเดี๋ยวนี้ ก็ ทำพิธี ถ่ายรูป ทำเสร็จคุณสมชาติรับปากเนี่ยท่านลองดูเห็น จะเห็นว่าที่ตั้งไว้นะครับ นะออกเป็นออกแบบใหม่ขึ้นมา ทำจำนวนเท่าไหร่ แล้ว กี่เนื้อกี่อย่าง ทำไปตามที่ต้องการ เสร็จ ให้ไปทำพิธีปลุกเสกในวันไหว้ครูของปีหน้า คือวันที่แปดพฤษภาคมปีเดือนที่แล้วนะ เขาสั่งอย่างนี้ ให้ทำไปอย่างนั้น ก็รับปากทำให้ รับปากทำให้ที่ต้องการทุกอย่าง เพราะรู้แล้วว่ามัน มันเป็นเรื่องสำคัญ หลังจากนั้นเราก็เตรียมตัวเดินทางกลับกรุงเทพ ก็มาดูไอ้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 ที่ถ่ายรูปกันที่ ทำพิธีที่หลักเมืองกันก็ดูกันใหญ่ ดูกันใหญ่ มีดมันเป็นสีแดงเป็นสีเลือดนะครับ เนี่ยบางคนบอกมันสะท้อนขึ้นมาจากไอ้ ไอ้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 เพดานศาลหลักเมือง ถ้าสะท้อนเพดานศาลหลักเมืองแล้วไอ้ด้ามทำไมมันขาว ไอ้อื่นมันมันขาวเท่านั้นไอ้นี่นะมันแดงมันเป็นปรากฏการณ์อย่างนี้ เอาแว่ผมดู ถามผมว่ามันทำไมเป็นอย่างนี้ ผมเห็นผมใจหายว่าบครับ ใจหายว่าผมรู้เกิดเหตุร้ายแรงขึ้นกับแผ่นดินแน่นอน นี่ตัวอย่างที่ผมเล่าให้ฟังเรื่องนี้ที่มันร้อยแปดศพเนี่ย นี่จริงพวกมันตายไปร้อยแปดศพที่มันอาฆาตอยู่จนถึงวันนี้นี่ มันมีเป็นตัวอย่างอยู่แล้วนี่มาอีกแล้วหนักกว่านี่ แต่ผมไม่รู้ว่ามันเรื่องอะไร แต่เหตุร้ายแรงแน่นอนแล้วแต่ผมก็ดีใจว่า คุณสมชาติเขารับปากที่จะสร้างเหรียญพังพระกาฬ ไอ้รุ่นใหม่ขึ้นมา อันนี้เป็นเครื่องล้างอาถรรพ์เหมือนกับสร้างอันนี้ ขึ้นมาล้างอาถรรพ์ ไอ้ที่มันจะบุกก็โจมตีและตั้งสาธารณขัดขวางทำไม่ได้ อันนี้เมื่อทำเป็นเหรียญพังพระกาฬแล้ว มันก็จะช่วย ไอ้เหตุร้ายในบางครั้งนะครับ มันไม่สามารถที่จะยับยั้งไม่ให้เกิดได้ แต่บรรเทาให้มันเบาบางลงไปได้ ผมก็สบายใจ เนี่ยครับดู เนี่ยมีดสีแดงเป็นสีเลือด เราก็เฝ้าติดตามสถานการณ์มาตลอด ปรากฏว่าไอ้พวก วายร้ายพวกนี้นะครับ มันอาฆาตมาร้ายพวก พวกรัฐบาล ที่ยึดอำนาจเข้ามา มันจะวางระเบิดทั่วกรุงเทพเป็นร้อยจุด เอาให้คว่ำเลย เนี่ย เอาระเบิดไปคว่ำใส่ศาลอาญา ก็จับได้ ไปทำที่ไหนก็ทำไม่สำเร็จระเบิดใส่ตัวเองตายไปมั่ง มัน วางแผนใหม่ครับ ไปจ้างไอ้พวกก่อการร้ายจากตุรกี เนี่ยมันจะอำพรางว่า เป็นพวก ไอ้กบฏสิงเกียงแก้แค้นรัฐบาลจีน เนี่ยไปวางระเบิดศาลพระพรหมนะ นี่ผมมาหนังสือมติชนวางไว้ตรงโน้นท่านดู เราติดตามเหตุมาตลอดครับ เราเป็นห่วงใยแผ่นดินเราติดตาม เนี่ยเอาไอ้ไอ้ไอ้คาราเด็กอะไรไอ้ ตุรกี มาวางระเบิด จ้างมาหลายตังค์แต่ผมว่าไอ้นั่นมันก็คงไม่ใช่นักระเบิดอะไรเก่งกาจเท่าไหร่ วางระเบิด ทีนี้แผนการที่เขาวางระเบิดนะครับ เขาจะวางระเบิดที่ศาลพระพรหมเมื่อคนจีน ไปไหว้ศาลพระพรหมกันเยอะๆแล้วในเวลาระหว่าง สิบเจ็ดนาฬิกาถึงสิบแปดนาฬิกาก็คือ หกโมงเย็นถึงทุ่มหนึ่ง ช่วงที่รถมันติดหนักๆ นี่ถ้ารถมันติด ที่สี่แยกราชประสงค์ มันลามไปเพลินจิตลามไปประตูน้ำลามไปไหนต่อไหนเนี่ย แล้วมันวางระเบิดในช่วงเวลานั้น รถคันหนึ่งที่ระเบิดมันระเบิดต่อกันไปนะครับ กรุงเทพจะกลายเป็นทะเลเพลิง ตึกแถวนั้นวอดวายไม่มีเหลือเป็นจุนไปหมดนะครับ มันไม่รู้ว่ามัน มีศักดิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรที่จตุคามรามเทพไปดลใจหรือว่าเราทำเหรียญพังประการสะกดมันไว้ มันหลงทางครับไอ้คาราเด็ก มันจะไปวางระเบิด ห้าโมงถึงหกโมงมันหลงทางหลงไปหัวลำโพงนู่น หลงไปหัวลำโพงก็จ้างตุ๊กตุ๊กมันมาส่งที่นี่ นี่เอา